สวัสดีครับ ผม Keng Fishing ครับ กบวันนี้มาอยู่บ่อเหมาครับ มาลองบ่อเหมาดูสักครั้งครับค่าคันก็เป็น สามร้อยครับ แล้วก็จะมาลองหัดตก สไตล์จีนนะครับ เดี๋ยวเรามาหัดพร้อมกันเลยครับ ว่าการตกสไตล์จีนน่ะ เราจะตกแบบไหนครับ มาดูชุดปลายสายกันเลยครับว่าการตกสไตล์จีนมีอะไรบ้างครับ ก็มาดูชุดปลายสายกันครับ อันแรกเลยก็ มี stopper ตัวเล็ก หนึ่งตัวครับ แล้วก็ตามด้วย stopper อีกตัวหนึ่งครับ stopper ตัวนี้เอาไว้ล็อกทุ่นครับ แล้วก็ที่เสียบทุ่นครับ ที่เสียบทุ่นก็ stopper อีก สองตัวครับ ก็มีหนึ่งตัว แล้วก็สองตัว อันนี้คือชุด ล็อกทุ่นครับชุดนี้ เราก็จะมี stopper อีกตัวหนึ่งครับ ตามมาเป็นสามตัว แล้วก็ใส่ตะกั่วครับ ตะกั่วนี่ก็ เป็นตะกั่วแผ่นนะครับ ข้างในขาวๆก็เป็น cotton bud ครับ cotton bud ล้นหัวท้าย มันจะวิ่งได้ครับตะกั่ว นะครับ คือตะกั่วมันจะรูดได้ แล้วก็ตามด้วย stopper อีกตัวนึงครับ เห็นไหมครับ
ให้กันให้ห้าตัวเดียว
แล้วก็มี stopper น้อยอีกตัวหนึ่งครับ stopper ตัวนี้ มีไม้กันตะกั่วตัวนี้เลื่อนครับเวลาเราวัดนะครับ บางที stopper ตัวเดียวมันเอาไม่อยู่ครับ แล้วก็มีอีกนี้อีกตัวหนึ่งครับ ตัวล็อก ลูกหมุนครับ แต่ถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ได้ครับตัวนี้ไม่เป็นไรครับ ของผมมันจะเป็นแหวนครับ ผมใช้เป็นแหวนแทนลูกหมุนครับ แล้วก็จะเลื่อนไปล็อกนะครับ มันจะมีร่องใช่ไหมครับ เราเอาเข่าร่องมันจะล็อกแหวนครับ โอเคแค่นี้แหละครับ มาดูการตั้งทุนกันครับ อันดับแรกนะครับ โหลด หาหนาดินก่อนครับ ลูดลงมาให้สุดเลยครับ นี่ครับ จะกลัวให้อยู่แบบนี้ก่อนครับ ทุ่นก็เป็นทุ่นของจีนนะครับที่ผมใช้ หางตัน โคนใหญ่แล้วก็เลี้ยว มาถึงนี่ครับ ผมจะตั้งให้อยู่ประมาณเจ็ดขอประมาณนี้ครับ แรกหาหนาดินก่อนเลยครับสไตล์จีนเขาจะหาหนาดินกันก่อนครับ อันดับแรกให้มันจมก่อนนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ลงไปทุ่นมันจะจมเลย นะ นี่คือทุ่นมันจะจม เราจะหาหนาดินก่อน ให้ทุ่นโผล่หนึ่งคอครับ เราจะให้ทุ่นมันโผล่ประมาณหนึ่งคอครับ ให้มันโผล่ประมาณนี้ครับทุ่น ผมจะตั้งให้มันอยู่ประมาณนี้ครับ ตอนแรก อันนี้ทุ่นจมนะครับตั้งให้มันหาหนาดิน เราจะหาหนาดินให้มันอยู่ โผล่ขึ้นมาหนึ่งคอ เห็นไหมครับ อันดับแรกหาหนาดินให้มันได้แบบนี้ก่อนครับ เรามาก็จะมาแต่งตะกั่วกันครับ ตอนแต่งตะกั่วจะต้องใส่เบ็ดด้วยครับ นะครับ เราจะมัดชิ่ง ก่อนตั้งทุ่นครับ มันตั้งเหมือนมะล่านไทยนั่นแหละครับ ชิ่งก็จะยาวประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบเซนใส่เป็นเบ็ดสองตัวครับของผม เห็นไหมครับ เป็นเบ็ดสองตัว เวลาเราจะตั้งนะครับ ว่าเราหาหนาดินเราใช่ไหมครับเวลาเราจะตั้งเราก็มาเนี่ย ลูดลงมาครับแต่จะทิ้งตัวนี้ไว้ครับ ทิ้งไว้หนึ่งตัวที่ว่าไว้วัด น้ำนะครับเราไม่ต้องลูดลงมานะครับตัวนี้ เราก็ลูดลงไปเลย ก็ว่าให้มันลอยทางเบ็ดพร้อมนะครับ มาดูนะครับ ทีนี้มันจมเห็นไหมครับ เราจะตั้งให้มันลอยอยู่ ที่เจ็ดขอครับ ตะกั่วมันจะตัดยากนะครับมันเป็นตะกั่วแผ่นเวลาตัดก็ค่อยๆเล็มครับ เพราะว่าตัดนิดเดียวมันจะไปเยอะเลยครับ นี่ยังไม่ได้เลยครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ห้าขอแล้วนะครับ ผมจะตัดให้มันได้ เจ็ดขอ เราก็จะเริ่มตกกันเลยครับ ก็โอเคครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดพอดีแล้วนะครับ ดีครับ ก็หลังจากที่ว่า ตั้งทุนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมาเริ่มตกกันครับ ก็เหยื่อวันนี้ที่ใช้ก็ เป็นเหยื่อเป็นเลิศเป็นเหยื่อของผมเองนี่แหละครับ ก็ถ้าใครสนใจ ก็เข้าไปที่ เฟซบุ๊ก แล้วก็พิมพ์คำว่าเป็นเลิศภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ครับ มาดูกันครับ ผลงานเหยื่อเป็นไงครับวันนี้ ก็ส่วนเหยื่อนะครับ ด้านในมันก็จะมีเหยื่อใหญ่ด้วยครับ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นเหยื่อใหญ่ครับแต่ผมจะไม่ใช่หรอกวันนี้ เก็บไว้ครับ ผมจะใช้แค่เหยื่อตัวนี้ตัวเดียว ก็เวลาตกนะครับ ผมตกอยู่ที่ หกขอ หกขอสีครับ แล้วก็โผล่จากผิวน้ำมาหนึ่งขอสีครับ เหมือนแบบว่าตั้งเจ็ดตกหกนะครับ ปลาเล็กกวนครับช่วงนี้ ปลาใหญ่ยังไม่เข้าเลย ก็ สวัสดีตอนเที่ยงอีกรอบหนึ่งครับ เนื่องจากเมื่อเช้าเนี่ยครับ ปลาบ่อเหมาบ่อเมื่อเช้าเนี่ยคือมัน ผมนั่งอยู่ประมาณสามชั่วโมง ไม่มีปลากินเหยื่อเลย ผมก็เลยย้ายมาอีกบ่อหนึ่งครับ ก็ย้ายมาก็ ปลาดุกครับ โดนเลยครับบ่อนี้กับบ่อเหมาเหมือนกัน ตัวแรกโดนแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อไปยาวๆครับถึงเย็นนู่นเลยครับ ผลงานเหยื่อเป็นเลิศจะเป็นไงคอยดูครับ ก็ การโต๊ะก็ยังเป็น balance จีนเหมือนเดิมเลยครับตก balance สไตล์จีนเหมือนเดิมครับ แค่เปลี่ยนบอเฉยครับ ปลาไม่เข้าก็เปลี่ยนไปเลยครับ โดนแล้วครับ อันนี้ครับ หนังอู้ โอ้ โอ้โห เม็ดกันบึ้มเลย ก็หลังจากที่ ปลากินสองชั่วโมงกว่าๆแล้วก็หายไปเลยครับ ไม่เข้าอีกเลย ก็หลังจากที่ว่า ปลาไม่เข้าเลยครับมันก็จะได้ เข้ามากินชั่วโมงละตัว ชั่วโมงละตัวผมก็เลยไม่ได้ถ่ายก็ต้องขออภัยเลยครับที่ไม่มีภาพมาให้ดูครับ คือมัน นานๆมันจะเข้ามาทีหนึ่งนะครับมันก็เลยถ่ายไม่ได้ครับ ก็ต้องขออภัยไว้เลยครับ ก็ดูบรรยากาศปลามันมีอยู่ครับปลามันจะลอยอยู่ด้านรถเก๋งคันขาวๆน่ะด้านหลังน่ะปลามันจะลอยเยอะมากแต่มันไม่กินเหยื่อครับ ก็ ตั้งแต่ปลากินสองชั่วโมงปลาไม่เข้าเลยครับ หายไปเลย มาดูมันไปไหน นี่ก็จะได้เวลากลับแล้ว ก็ได้เวลากลับแล้วครับ ปลามันไม่เข้าเลย ก็ตั้งแต่ที่ว่า ได้ปลาช่วง สองชั่วโมงประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับ พอมันกินแล้วมันก็ไม่เข้าอีกเลย หลังๆก็ผมก็เลยไม่ได้ถ่าย มันได้ชั่วโมงละตัวสองชั่วโมงตัวหนึ่ง ก็เดี๋ยวมาดูผลงานครับ ก็พอได้ตัวอยู่ครับ ก็มาดูครับ พอได้ตัวอยู่ครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ มีปลาดุก สามตัว ปลานิลอีกสี่ห้าตัวครับ เป็นไงครับผลงานเหยื่อเป็นเลือดก็ พอใช้ได้อยู่ครับ กินดีครับ ที่มันไม่ได้ตัวเพราะว่าปลามันไม่เข้าเลยครับ ก็เรื่องการตั้งทุ่นก็ คร่าวๆครับบอกผมก็ไม่รู้ ละเอียดมากเท่าไรว่าในสไตล์ของจีนนะครับ ก็ลองเอาไปตกดูครับ ลองไปตั้งดู ก็โอเคครับก็ แค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ